ถามว่าแต่ถ้าเรื่องคุณภาพกับราคา60 บาทเนี่ยลุงเหว่ายอมจ่ายไหมถ้าทำได้ดี
เอ้าทำไมจ่ายก็ไม่เอาเลย
เนาะถูกต้องเนาะ
เอาทำไมจะเอา
พูดกันง่ายๆแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยอ่ะสวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับโดรนเกษตร3พี่น้องนะครับ วันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์ลูกค้านะครับ ที่ใช้เราประจำนะครับ ในการทั้งหว่าน ฉีดนะครับ หว่านข้าวหว่านปุ๋ยแล้วก็ฉีดยาด้วยนะครับคือครบจบในที่เดียวนะครับ โดยใช้โดรนเกษตร3พี่น้องนะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวลูกค้าก่อนนะครับ ก็ เป็นการสัมภาษณ์เรื่องของ ทำไมนะครับถึงใช้โดรนเกษตร3พี่น้องนะครับ เลือกที่จะใช้เพราะอะไรนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ มาตรฐานงานเป็นยังไงบ้างนะครับ คุณภาพงานเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้เราก็จะมีเขาเรียกว่าเปิดใจคุยกับลูกค้าในสิ่งที่ลูกค้าต้องการเพิ่มเติม แนะนำเพิ่มเติมต่างๆนะครับรวมถึง ข้อมูลที่ เราจะแนะนำลูกค้าด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราก็ไม่ได้ทำแค่เรื่องของ งานบริการอย่างเดียวนะครับ เราก็มีการขายเรื่องของตัวชุดยาด้วยนะครับ ในเรื่องของการยาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นยาคุมยาฆ่ายาฮอร์โมนฆ่าแมลงอะไรพวกนี้เราก็มีทั้งหมดนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลือกใช้นะครับ หรือจะซื้อเองก็ได้ อันนี้โดรนเกษตร3พี่น้องไม่บังคับนะครับ กรณีใช้ยาเราก็มี โปรโมชั่นพิเศษให้อีกนะครับ ในเรื่องของการใช้ยานะครับ ดังนั้นเบื้องต้นวันนี้นะครับ เราก็จะมาสัมภาษณ์ลูกค้า ในเรื่อง คุณภาพงานบริการนะครับ ประวัติต่างๆที่ลูกค้าเลือกที่จะใช้เรารวมถึงข้อแนะนำข้อผิดพลาดที่เราควรจะแก้ไขปัญหานะครับ ในสิ่งต่างๆนะครับ วันนี้เราจะตีแผ่ทุกเรื่องให้ ทุกท่านได้รับทราบของโดรนเกษตร3พี่น้องเรานะครับ ก็เดี๋ยวรอสักครู่ในการสัมภาษณ์ลูกค้าครับผม สวัสดีครับ อันนี้สวัสดีลุงเหว่าด้วยนะครับ วันนี้ก็คือมาสอบถามนะครับ ในเรื่องของงานบริการที่ โดรนเกษตร3พี่น้องทำไปทั้งหมดนะครับ คำถามแรกก่อนที่อยากจะถามลุงเหว่าก็คือในเรื่องของ ไปรู้จักมายังไง ในโดรนเกษตรที่ รู้จักพวกผมได้ยังไง ก่อนขั้นตอน
รู้เดี๋ยว <coughs> คนบึงปันน่ะ
อ่า
เขาบอก
อ่า
ไปเอาโดรนเนี่ยที่หนองไผ่ใช่ไหมล่ะ
อ่าครับ
ทีนี้ก็ขอเบอร์เขาไว้ก็โทรไป
อ่าอ่าอ๋อแล้วเราทำไมถึงพอเขาแนะนำมาเนี่ยทำไมถึงเลือกที่จะลองใช้ละผมเพราะอะไร
หา เห็นอยู่ใกล้กันใช่ไหมล่ะ
อ่าครับ
เรียกมาอะไรก็ได้แต่อย่างนั้นบางทีเราไปโทรไม่ติดอะไรติดเราก็ตามไม่ได้อะไรไม่ได้
อ่าครับอ๋อ อ๋อครับผม
มันอยู่ใกล้
ก็คือหลังจากที่รู้แล้วล่ะว่าเฮ้ยมีโดรนอยู่ที่นี่เนาะเราก็เลยลองโทรไปถูกต้องไหมครับเสร็จปุ๊บเนี่ย พอมาทำงานครั้งแรกให้ลุงเหว่าเนี่ยเป็นไงบ้างในเรื่องของงาน
เวลาบิน ยาใช่ไหมเวลาฉีดยา
ครับ ครับ
มองเห็นว่ายาเนี่ยมันออกเยอะ
ครับครับ
ออกดีกว่าตัวอื่น
อ่า
เคยใช้มา ของคนอื่นมันออกน้อยกว่า
อ่าครับอ่าแล้วเรื่องคุณภาพตั้งแต่ฉีดเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับลุงหว่าวที่ฉีดให้ตั้งแต่เริ่มต้นกันมาเลยเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
มันก็ดีอ่ะ
อ่า
ดี
ดีอยู่เนาะ แล้ว ในส่วนของงานที่ลุงเหมาใช้ประจำเนี่ยก็คือ คุณภาพงานเป็นไงบ้าง
แบบ ฉีดดีคุณภาพดีแบบเราบอกว่าช้าหน่อยเขาก็ช้าให้
ก็คือหมายความว่าคือ
เป็นกันเองอ่ะ
ครับผมก็คือสามารถสั่งได้ว่างั้นเถอะเนาะเราลูกค้าอยากจะได้แบบไหนเราก็
มันแบบเป็นกันเอง
ทางน้องๆเนี่ยที่เขาเป็นคนหน้างานเขาก็ทำให้ถูกต้องไหมครับ
แบบพูดคุยกันได้เป็นกันเอง
อ่า
บางคนนี่คุยกันไม่ได้เขาจะฉีดอย่างเดียวเขาก็ไป
อ่า อ๋อแล้วน้องมีการแนะนำไหมครับหน้างานว่าเฮ้ย ในการฉีดเนี่ยเขาฉีดแบบไหนยังไง
ไม่ต้อง เขารู้เลยอ่ะเขารู้หมดอ่ะ
อ่า เขามีแนะนำลูกทางลุงบอกไหมว่าเฮ้ยผมฉีดแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะให้ดูหน้าจอบ้างไหมครับในเรื่องของดูอยู่ใช่ไหมเขาก็อธิบายให้ฟังอยู่ใช่ไหมครับอ๋อ แล้วเป็นไงความรู้สึกตอนนี้ ในเรื่องของการใช้โดรนเกษตรของทางโดรนเกษตรสามพี่น้องที่ใช้มา
ถ้าไม่ดีไม่ใช้อยู่
อ๋อ
จนป่านนี้ถ้าไม่ดีไม่ใช้อยู่จนป่านนี้แล้ว
อ๋ออ๋อ โอเคถ้าแสดงว่ามันก็พอ คือก็มั่นใจเนาะในส่วนหนึ่งแต่ถามว่าสิ่งที่คำถามสำคัญเลยคือผมที่ผมอยากจะถามเนี่ยก็คือในเรื่องของการแนะนำเพิ่มเติมในเรื่องของปรับปรุงงานบริการเนี่ยในส่วนของ ตัวน้องเองตัวโดรนเองตัวทางทีมงานโดรนเกษตรสามพี่น้องเองเนี่ยลุงบอกอยากให้ปรับเรื่องอะไรบ้าง
คนที่ ขับบังคับเครื่องเห็นไหมล่ะ
อ่าครับ
เขาจะรู้เลยลมแรงลมค่อย
ครับ
เขาจะถ้าลมแรงปุ๊บเขาไม่ขี่ตามลม
อ่า
เขาจะตัด
อ่าครับอ่า
ลม
อ่า
เขาคุยเขาบอกต้องตัดลมนัวงั้นไม่ได้ลักยาปลิวหมด
อ่าอ่าแล้วมีอะไรอยากให้แนะนำไหมเช่นหนึ่ง เรื่องของเวลาใช่ไหม
ใช่เวลาสำคัญเลย
เรื่องของ ตอนนี้ก็คืออาจจะมีพะอ่าครับ
เนี่ยฉีดอย่างเงี้ยมันต้องมาแต่เช้า
ครับอ่า
เช้ามืดเลยเขาฉีดกัน
อาจจะต้องปรับเรื่องเวลาใช่ไหมมีเรื่องอะไรอีกลุงเหว่าที่อยากให้ทีมงานผมปรับปรุงจะได้ทำการแก้ไขได้
ไม่มีอะไรมีแต่เวลามันเป็นเข้าออกอย่างเดียว
อ่า อ่า
ถ้าเข้าปกติตอนไหนก็ได้
อ่าก็คือ บางถ้าอยากให้มาเช้าก็มาให้เช้าหน่อยเนาะถูกต้องไหมเพราะว่า
เพราะว่ามันเกสรมันบานไวใช่ไหม
อ่าครับผม
3-4 โมงมันบานแล้ว
อ่าอ่าก็คืออยากให้ปรับเวลาหน่อยแล้วเรื่องคุณภาพอยากให้ปรับไหมเช่นอยากให้บินที่มันต่ำกว่านี้ดีกว่านี้หรือยังไงมีอยากให้ปรับไหม
มัน มีผลเสียกับผลดี
อ่าครับ
ถ้าเข้าอย่างเงี้ยบินต่ำมันจะล้มเลย
อ่า
เข้าออกใช่ไหมมันจะล้ม
อ่า อ่าครับ
บินถ้าเข้าออกนะบินสูงหน่อยดีกว่า
ครับอ๋อ
มันจะดีกว่าเข้าไม่ล้มแล้วมันจะไปทั่ว
อ่า
อย่างเงี้ย
ก็คือ
ถ้าเข้าอย่างฉีดยาคุมแล้วบินต่ำมันดี
อ่าก็คือสิ่งที่อยากให้ปรับใช่ไหมอ่าไอ้ไม่ใช่สิ่งที่อยากให้ปรับคือสิ่งที่อยาก จะให้ แนะนำมาเนาะแต่ว่าคือในสิ่งที่โดรนเกษตร3พี่น้องทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือเขาก็มีความเข้าใจไหมลุงว่าสำหรับลูกค้าเอาลูกค้าหน้างานมีความเข้าใจไหมว่า สิ่งที่ลูกค้าอยากให้ทำเนี่ยเขาทำตามไหม
ทำเขาก็เราบอกไงคล้ายๆเขารู้อ่ะ
อ่า อ่าโอเค
เขาขีดมานานเขารู้เขา
อ่า
ขึ้นมานานแล้วอ่ะ
ครับฝีมือเป็นไงถ้าเทียบเรื่องฝีมือไม่ผมไม่เทียบกับโดรนลำอื่นนะเอาแค่น้องแค่ลูกค้ามองเห็นเนี่ย ฝีมือในการทำงานเป็นยังไงบ้าง
ดี
ความเข้าใจในงานเป็นยังไงบ้าง
เข้าใจงานดีแบบลมยังไงเขาจะเปลี่ยนทันทีเลยเวลาลมแรงลมค่อยอะไรเขาจะเปลี่ยนของเขาเอง
อ๋อ ครับ อ่า อ่าฮะ
แล้วเขามาหาที่บ้านนะน้ำบาตรที่ทิ้งไว้แจกหมดไปแล้วบอกเขา
อ่า อ๋อขอบคุณมากเลย
บอกหลายคนอ่ะมันมีเบอร์โทรแล้วก็กดในโทรศัพท์ให้เขา
อ่า อ่า
เอาไป
เราพลาดกันเรื่องหนึ่งก็คือไม่ได้มาหว่านให้แกรอบนั้นก็คือติด
จำเป็นอ่ะ
ติด
<laughs> จำเป็น
ติดหลายๆเรื่องก็ไม่ได้หว่านให้แกแต่ว่า
ดีนะเขายังหาคนมาหวานทันนะ
ถ้างั้นนะ
นี่หวานแปลงนี้แหละแล้ว
อ่า
ไอ้หวานปุ๋ยแปลงโน้น
ครับ
พอดีเอาคนมาพอดีเลย
ครับ อ่า อ่า ก็ ยังจากนี้ไปก็ยังจะเลือกใช้พวกผมอยู่ไหมโดรนเกษตรสามพี่น้องอยู่ไหม
ใช้ประจำอะไร
อ่า ถามอีกเรื่องหนึ่งราคาเป็นยังไงบ้าง มีผลไหม60 บาทเนี่ย คิดว่า
แต่ทุงน้อยเขามาตีนะ
อ่า
50
อ่า
ทุงน้อยที่เขามาตี
อ่า
เนี่ยติดกัน
ครับ
แต่เราไม่ว่าความพอใจ
อยู่ที่ความพอใจใช่ไหม
แล้วแต่ ความพอใจ
คือในคุณภาพราคา60 บาทณตอนเนี้ย ลุงเบาคิดว่ากับงานที่เอย กับ ค่าใช้จ่ายที่เสียไปเนี่ยมันคุ้มไหม
มันก็ดีแบบว่า60 บาทเขายังมีการลดให้เขาไม่ได้เอาเต็มอ่ะ
อ่า อ่าโอเคเนาะ
เขายังลดให้เราเหมือน
เราก็จะมีของโปรโมชั่นทางที่ทางมุกผมเนาะโดรนเกษตรสามพี่น้องทำไม่ใช่ว่าเราเก็บ60 บาทแล้วเราจะไม่ลดให้ลูกค้าเลยส่วนหนึ่งเราก็จะมีการลดให้ลูกค้าเพราะว่าเราเป็นลูกค้าประจำอย่างเงี้ยในส่วนนั้นก็มีส่วนลดอยู่แล้วถามว่าแต่ถ้าเรื่องคุณภาพกับราคา60 บาทเนี่ยลุงเบายอมจ่ายไหมถ้าทำได้ดี
เอ้าทำไมจ่ายก็ไม่เอาเลย
เนาะถูกต้องเนาะ
<laughs> เอาทำไมเจ้า
พูดกันง่ายๆแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยอ่ะก็คือถ้ามันไม่ดีราคาด้วยราคา60 บาทเขาก็ใช้50แล้วถ้ามันคุณภาพเราไม่ดีดังนั้นส่วนหนึ่งมันก็ต้องมาจากคุณภาพงานที่ฉีดเข้าไปด้วยความถูกใจของลูกค้าด้วย
คุณภาพแล้วคนขีดคนบริการที่ขีดทำนะ
อ่า
เขาก็เห็นอีตรงนี้แหละ
อ่าครับเพราะว่าผมก็ถามหลายๆที่ในเรื่องของงานต่างๆเช่นราคาเนี่ยบางเจ้าเขาก็เคยใช้เราแล้วเขาก็โดดไปใช้ราคาที่ถูกกว่าสุดท้ายก็กลับมาใช้เราเหมือนเดิมซึ่งเราก็ไม่ได้โจมตีใครนะแต่ว่า
แบบอันเนี้ย
ครับ
เราคุยกันได้ใช่ไหมโดนที่อื่นบางทีเราพูดไปเขาหงุดหงิดเลย
อ่า อ่าครับ
เป็นอย่างนั้นมันไม่เหมือนกันเลยมันนี่เป็นกันเองดีกว่า
เออ อ่าคือสั่งบางทีเขาสั่ง
เราคุยกันได้อะไรได้
เราสั่งให้ทำอะไรเขาก็ไม่ค่อยทำเขาก็หงุดหงิดใส่เราอย่างนี้ใช่ไหม อ่า
นี่เราคุยกันยังไงก็ได้
อ่า
เอาไงดีไหมอะไรไหมคุยกันปรึกษากันไป
ครับ
ยังดีกว่า
ครับอ่า
ถ้าไอ้อย่างหงุดหงิดใส่เราก็ไม่มีกำลังใจใช่ไหมล่ะเราก็ไม่อยากมันไม่ดีละ
อ่า ก็ไม่อยากใช้เนาะ แต่สิ่งสำคัญเลยเนี่ย ถ้าตัวลูกค้าถามคำถามมึงถ้าตัวลูกค้าเลยสิ่งสำคัญที่ลูกค้าจะใช้เราเลยแล้วใช้เราประจำเนี่ยลุงเหว่ามีอะไรในใจมั่งที่อยากที่ ต้องเป็นไปตามเนี้ยถึงจะใช้โดรนเกษตร
ไม่มีนะก็ไม่เห็นมีอะไรไม่ได้คิดเรื่องอะไรเลยเพราะว่ามันถูกใจเราแล้วเราก็ใช้
คิดว่า เนี่ยไม่ คำสำคัญเลยคือทำให้ถูกใจทำให้ถูกใจผมใช้ลูกค้าใช้ต่อแน่ลุงเหว่าใช้ต่อแน่สองคือ ลูกค้าสามารถบอกแล้วก็ปรับปรุงหน้างานตามที่ลูกค้าบอกได้
แบบมาถึงเราคุยกันเลยเอาอย่างนั้นอย่างนี้เขาก็ทำให้เรา
อ่า อ่า อ่า
อย่างที่เราอยากได้
อ่า คือสิ่งสำคัญมีแค่ประมาณสอง
มาถึงในส่วนนี้ก็น่าจะเห็นการรีวิวการใช้งานจริงของลูกค้ากันไปแล้ว ซึ่งความผิดพลาดที่เกิดขึ้นคือ ไฟล์เสียงของวิดีโอของเราไม่สามารถใช้งานได้ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอการรีวิว การใช้งานจริงของลูกค้าเราแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ หรือร่วมแชร์ประสบการณ์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ